สวัสดีครับ สวัสดีช่อง YouTube หมอลำใจเกินร้อยนะครับผม มื้อนี้สิพามาเบิ่งบรรยากาศ อ่า บรรยากาศการตั้งเครื่องเสียงนะครับผม บรรยากาศการตั้งเครื่องเสียง แล้วผมก็จะไปเฮ็ดฉากต่อครับผม ตอนนี้เวทีเสร็จแล้วนะครับ เหลือติดตั้งเครื่องเสียงนะครับ แล้วก็ อ่า ฉากนะครับ ไฟก็ติดตั้งแล้วนะครับผม นี่ครับ ตอนนี้ และมาดูบรรยากาศหน้าเวที มาเบิ่งบรรยากาศหน้าเวทีครับ มีการตีเส้นนะครับ ตีเส้นตีช่อง อ่า ให้คนเบิ่งได้เบิ่งเนาะครับผม นี่นะครับผม อืม นี่ครับ มีการตีเส้นพร้อม เหลือแต่ใส่ฉากครับผม ตอนนี้เหลือแต่ใส่ฉากเนาะ นะครับ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันครับผม น่าจะไม่ได้ครับ <laughs> ครับผม อืม <chuckles> ผมไม่รู้บัตรครับผม ต้องไปดูข้างหน้า อะไรนะครับ มันบัตรเท่าใดฮึ ประมาณ ประมาณ ร้อยยี่สิบ เนี่ยครับ ประมาณนี้ นี่นะครับ ระบบต่างๆ ไฟพร้อมแล้วครับ เหลือแต่ใส่ฉาก แล้วก็เครื่องเสียงอีกฝั่งครับผม ครับ บรรยากาศรอบงานนะครับ บรรยากาศรอบงานครับผม และบรรยากาศโดยรวมนะครับผม ใต้เวทีน้องๆแดนเซอร์นะครับ น้องๆแดนเซอร์ก็จัดของแล้วครับผม นี่ นี่ครับ น้องๆแดนเซอร์ก็สิจัดของอยู่ประมาณนี้ครับ นี่ บางคนก็เตรียมตัวแล้วนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ นี่นะครับบรรยากาศใต้เวทีนะครับ นี่นะครับบรรยากาศใต้เวทีจัดของทุกอย่างเรียบร้อยครับ นี่นะครับ
สวัสดีค่ะ กินส้มตำด้วยกันไหมคะ
นี่ครับน้องๆ
จากเจตุ๊กตุ๊กค่ะ
<laughs> นี่นะครับ